เทศบาลเมืองป่าตองขอเชิญร่วมเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ป่าตองเคาท์ดาวน์ 2024 วันอาทิตย์ที่ 31 ธันวาคม 2566 เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ ลานบางลาหาดป่าตอง กำหนดการ 20 นาฬิกา 30 นาทีถึง 21 นาฬิกา 30 นาที ดีเจเออร์บอยเอ 21 นาฬิกา 30 นาทีถึง 22 นาฬิกา 20 นาที ดีเจ Tempo Boys 22 นาฬิกา 20 นาทีถึง 23 นาฬิกา 50 นาที Job to Do Concert 23 นาฬิกา 50 นาทีถึง 24 นาฬิกา 10 นาที Countdown Ceremony 24 นาฬิกา 10 นาทีถึง 1 นาฬิกา ดีเจ Smart Sky 1 นาฬิกา Happy New Year and Say Goodbye สนุกและเพลิดเพลินไปกับเสียงเพลงบนผืนทรายจากเหล่าศิลปินและดีเจ และร่วมรับชมการแสดงพลุสุดตระการตา